สิ่งหนึ่งที่คอยช่วยการันตีเป็นหลักฐานการยืนยันความสำเร็จของศิลปินคนนั้นๆ ก็คือถ้วยรางวัลรายการเพลง ที่เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นเกียรติยศของศิลปินคนนั้นๆแล้ว มันยังช่วยดึงความสนใจจากทั้งคนทั่วไป และเปิดโอกาสให้ศิลปินคนนั้นๆ ได้มีงานเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์ก็มีมากมายถึง หก รายการเลยทีเดียว แต่ในขณะที่เรากำลังแสดงความยินดีกับศิลปินที่ได้ถ้วยรางวัล ก็อาจจะเคยสงสัยอยู่บ้างว่าทำไมศิลปินคนนี้ถึงชนะ และทำไมรายการในวันถัดไปศิลปินอีกคนถึงเป็นผู้ชนะ และจะทำอย่างไรเราถึงจะรู้ว่าศิลปินที่เราเชียร์อยู่จะชนะถ้วยรางวัลในรายการวันนี้อย่างแน่นอน ใน Thumbs Pick Up วันนี้ ผมจะมาสรุปสั้นๆ ถึงเกณฑ์การนับคะแนนของแต่ละรายการแบบเข้าใจง่ายๆกันครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปลงรายละเอียดในแต่ละรายการนั้น สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือเกณฑ์การให้คะแนนในแต่ละช่อง ที่แม้ว่าในแต่ละรายการจะมีไม่เท่ากัน แต่โดยหลักๆแล้วก็มีความแตกต่างกันไม่มากนักสำหรับคะแนนส่วนแรกที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือช่องดิจิทัล ซึ่งถือเป็นช่องที่สำคัญที่สุด และมักจะมีสัดส่วนที่มากที่สุดอยู่เสมอ สาเหตุที่ช่องนี้คะแนนมากกว่าช่องอื่นนั้น ก็เพราะว่าปัจจุบัน บริการสตรีมมิ่งเพลงถือเป็นช่องทางที่คนใช้กันแพร่หลายมากที่สุด มันเป็นการยืนยันว่าเพลงนี้ได้รับความนิยมจากผู้คนหมู่มากโดยแท้จริง ซึ่งชาร์ตที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อคะแนนในทุกรายการก็คือชาร์ตเมลอน ชาร์ตที่คนเกาหลีใช้บริการมากที่สุดในยุคปัจจุบัน พูดง่ายๆว่าผลงานของศิลปินคนไหนที่ติดท็อป สิบ ของชาร์ตนี้ขึ้นมา ศิลปินคนนั้นก็มีโอกาสที่จะคว้าถ้วยรางวัลจากรายการสักรายการหนึ่งอย่างแน่นอน ในช่องถัดไปคือช่องอัลบั้มที่มักจะเป็นช่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากดิจิทัล ซึ่งในขณะที่ช่องแรกวัดความนิยมจากผู้ฟังทั่วไป ในส่วนของอัลบั้มนี้ก็เป็นการวัดพลังจากแฟนคลับ ว่าพวกเขามีกำลังในการซื้ออัลบั้มมากน้อยขนาดไหน ช่องที่ สาม คือ เอส เอ็น เอส ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นยอดวิว เอ็ม วี จาก YouTube ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่แฟนคลับทั่วโลกสามารถแสดงพลังในจุดนี้ได้ ส่วนต่อมาคือเรื่องของการโหวต ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบ แบบแรกคือ Pre-vote หรือการโหวตล่วงหน้า ที่เปิดให้เข้าร่วมทำการโหวตตามเว็บไซต์หรือแอปที่ร่วมงานกับรายการ ช่วงประมาณก่อนรายการจะฉาย หนึ่ง อาทิตย์ และการโหวตสดระหว่างรายการที่มักจะใช้บริการ เอส เอ็น เอส และส่วนใหญ่โหวตได้แค่ในเกาหลีเท่านั้น หน้าที่หลักๆของแฟนคลับทั่วโลกจึงต้องไปโฟกัสกับการ pre-vote ตามเว็บต่างๆมากกว่า และช่องสุดท้าย นั่นคือส่วนของ broadcast หรือจำนวนการเปิดมิวสิกวิดีโอที่ฉายในช่องของรายการนั้นๆ ซึ่งคะแนนในส่วนนี้ไม่มีการเปิดเผยล่วงหน้า และไม่มีใครสามารถทำอะไรกับส่วนนี้ได้นอกจากช่องที่ฉายรายการเอง ทั้ง ห้า ส่วนนี้คือสัดส่วนหลักๆ ที่จะเห็นได้ตามรายการเพลงทั่วไป แต่ก็ยังมีช่องคะแนนอื่นๆ เช่นช่องคะแนนผู้เชี่ยวชาญในบางรายการอีกด้วย และเมื่อเรารู้ข้อมูลของส่วนไหน ก็คงจะพอเดาได้แล้วว่าวงที่เราเชียร์จะชนะถ้วยรายการหรือไม่ และจะชนะรายการอะไรบ้าง ว่าแล้วก็มาที่แต่ละรายการเลยดีกว่า ซึ่งเพื่อความเข้าใจง่าย ผมก็ขออนุญาตจัด tier รายการ จากรายการที่น่าจะได้ถ้วยรางวัลง่ายที่สุด ไปจนถึงรายการที่น่าจะได้ยากที่สุด ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าบังเอิญหรือตั้งใจ แต่ระดับ tier ของรายการนั้นมันเรียงจากวันอังคารไปจนถึงวันอาทิตย์ โดยไม่มีการสลับกันเลยแม้แต่รายการเดียว มาที่ tier ที่ง่ายที่สุดกันก่อน นั่นคือ tier D กับรายการ
The Show.
รายการที่ขึ้นชื่อว่าเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่มีโอกาสที่จะชนะถ้วยรางวัล First Win มากที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบก็คือรายการนี้มีข้อกำหนดสำคัญ นั่นคือศิลปินที่จะได้ชิงถ้วยในรายการสัปดาห์นั้นๆ ต้องมาปรากฏตัวขึ้นแสดงในรายการเท่านั้น เนื่องจาก The Show เป็นรายการทางช่องเคเบิล และอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ศิลปินใหม่ๆได้รับถ้วยรางวัลกับเขาบ้าง จึงทำให้ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆของวงการไม่ปรากฏตัวในรายการนี้เลยแม้แต่คนเดียว ส่วนค่ายใหญ่ๆในเกาหลีอย่าง Big โฟร์ ก็จะส่งแค่ศิลปินของตัวเองที่เพิ่งเดบิวต์เท่านั้นมาเข้าร่วมรายการ ซึ่งเมื่อตัดวงใหญ่ๆออกไปหมด มันจึงเปิดโอกาสให้วงใหม่ๆ หรือวงที่มีความนิยมระดับกลางมีลุ้นในการรับถ้วยรายการนี้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเป็นวงที่มียอดขายดีระดับหนึ่ง และถ้าเพลงไม่ติดชาร์ตเมลอน อย่างน้อยก็ต้องติดชาร์ตที่มีความนิยมรองลงมาอย่าง Genie และ Bucks และแม้ว่าถ้วยรางวัลรายการนี้จะเป็นถ้วยที่ tier ต่ำสุดในทั้งหมด แต่มันก็เป็นถ้วยที่มีเกียรติและบ่งบอกทิศทางอนาคตของวงหลายๆวงได้ เพราะวงที่ดังที่สุดในวงการ K-pop และวงระดับโลกปัจจุบันอย่างบันทันโซยองดัน ก็ชนะถ้วยรางวัลรายการเพลงครั้งแรกที่ The Show แห่งนี้นี่เอง ต่อมามาที่ tier C กับรายการ
쇼 챔피언.
ที่ยังเป็นรายการในช่องเคเบิลจึงไม่มีศิลปินเบอร์ใหญ่ๆมาเข้าร่วมรายการมากนัก ซึ่งเกณฑ์การวัดคะแนนของรายการนี้ก็ไม่จำกัดว่าศิลปินที่ต้องขึ้นรายการเท่านั้นถึงจะได้เข้าชิง แต่ศิลปินคนไหนที่เคยชนะรายการมาแล้ว สาม ครั้งหรือ Triple Crown ก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าชิงในรายการนี้อีก แต่อย่างไรก็ตาม Show Champion เป็นรายการที่ช่องคะแนนสัดส่วนดิจิตอลน้อยที่สุด รวมถึงรายการยังนำชาร์ต Bucks ที่เพลงไอดอลขึ้นง่ายที่สุดมาช่วยในการคำนวณ มันจึงเป็นรายการที่เหมาะกับวงที่มีพลังแฟนคลับสูง ขอแค่ปั่นชาร์ตได้ขึ้นและกินขาดในช่องอื่นๆ ก็จะได้ถ้วยรางวัลจากรายการนี้มาอย่างไม่ยากเย็นนัก มาที่ tier B ที่คราวนี้มี สอง รายการด้วยกัน รายการแรกคือ
M Countdown.
เป็นรายการที่มีข้อกำหนดว่าจะสามารถเข้าชิงได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาเริ่มโปรโมทกิจกรรมบนรายการเพลงแล้วเท่านั้น ซึ่งแม้ว่ามันจะดูคล้ายกับ The Show อยู่บ้าง แต่ศิลปินที่เข้าชิงไม่จำเป็นต้องขึ้น M Countdown ขอให้ขึ้นโปรโมทในรายการไหนก็ได้ ก็ถือว่ามีสิทธิ์ได้เข้าชิงแล้ว ซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการจากช่องที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของวงการ K-pop อย่าง Mnet ด้วย production stage แสงสีเสียงที่เลิศหรูอลังการกว่ารายการอื่นๆ รายการนี้จึงเป็นเวทีที่ศิลปินเบอร์ใหญ่หลายๆ วง เลือกที่จะขึ้นเป็นเวทีแรกของการโปรโมทอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็ทำให้การแข่งขันมันสูงตามไปด้วย และยอดวิวของคลิป performance ในรายการนี้ ก็จะมีผลต่อช่อง เอส เอ็น เอส ในรายการสัปดาห์ถัดไป มันจึงดีกว่าที่ศิลปินจะขึ้นโปรโมทในรายการนี้ เพราะพวกเขาจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เมื่อชนะ Triple Crown แล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ชิงถ้วยรายการอีก รายการถัดมาคือ
Music
รายการช่องสาธารณะจาก เค บี เอส ที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปและศิลปินในวงการ ศิลปินหลายคนที่ชนะถ้วยรางวัลจากรายการช่องสาธารณะนี้ ก็มักจะร้องไห้ดีใจแม้ว่าพวกเขาจะเคยชนะถ้วยรางวัลจากรายการอื่นมาแล้ว เพราะมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงแล้วนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้ Music Bank ไม่อยู่ใน tier ที่สูงกว่านี้ ก็เพราะว่านี่เป็นรายการที่มีเกณฑ์การคิดคะแนนแหวกแนวที่สุดในรายการทั้งหมด เพราะเป็นรายการที่คิดคะแนนในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ แถมในส่วนช่องของดิจิตอลกับอัลบั้มยังเป็นการเฉลี่ยคะแนนกระจายออกไป ซึ่งบางครั้งก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย ยกตัวอย่างเช่นในสัปดาห์ที่ Kep1er สามารถเอาชนะ ไอ ยู ไปได้ แม้ว่าในส่วนดิจิตอลจะมีสัดส่วนที่สูงที่สุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Winter Sleep ก็ไม่ใช่เพลงเดียวที่มีกระแสดีในตอนนั้น และโดนเพลงอื่นๆมาเฉลี่ยค่าเปอร์เซ็นต์มากมายจนเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย กว่าๆเท่านั้น ในขณะที่เปอร์เซ็นต์อัลบั้มแม้จะน้อยกว่ามาก แต่ First Impact ของ Kep1er ก็มียอดขายที่สูงมากๆในสัปดาห์นั้นชนิดที่ว่าวงอื่นๆเทียบไม่ติด จึงทำให้พวกเธอกวาดคะแนนในส่วนนี้ไปถึง สามพันสามร้อย กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเธอได้รับชัยชนะ และความภูมิใจที่สามารถเอาชนะถ้วยรางวัลรายการใหญ่ได้ตั้งแต่เดบิวต์เลยทีเดียว และไม่นานมานี้ Music Bank ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการคำนวณอีกครั้ง นั่นคือในส่วนช่อง เอส เอ็น เอส ที่จะเริ่มมีการนับยอดวิวของ TikTok มาร่วมคำนวณอีกด้วย ต่อมาคือ Tier A กับรายการ จากช่อง เอ็ม บี ซี รายการที่อาจจะเรียกได้ว่ามาตรฐานที่สุดในรายการทั้งหมดนี้ ทั้งสัดส่วนของคะแนนและเกณฑ์การเข้าชิงที่เข้าใจง่าย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดใหญ่ๆอยู่ สาม อย่าง นั่นคือ หนึ่ง เพลงต่อหนึ่งศิลปินเท่านั้นที่จะได้เข้าชิง เพลงห้ามมีอายุเก่าเกิน สาม เดือน และสุดท้าย หลังจากที่ชนะถ้วยรางวัลรายการนี้เกิน ห้า ครั้ง ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ชิงถ้วยอีกต่อไป ซึ่งเป็นกฎที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ไดนาไมต์ของบันทันโซยอนดัน ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและกวาดถ้วยรางวัลจากรายการนี้ไปถึง สิบ ถ้วย เพลงนี้มันฮิตชนิดที่ว่าอารินกับซูบินจาก Music Bank ต้องเต้น encore เพลงนี้ไปถึง สิบ กว่าครั้งเลยทีเดียว มาที่ tier สุดท้าย Tier S ที่เรียกได้ว่าสุดยอดของวงการในช่วงนั้นเท่านั้นถึงจะได้ถ้วยนี้ไป ซึ่งนั่นก็คือรายการ
중 에스비에스 인기가요.
ที่มันโหดหินที่สุด ก็เพราะว่าเกณฑ์คะแนนรายการนี้ใช้สัดส่วนของดิจิตอลไปถึงครึ่งหนึ่งของคะแนนทั้งหมดเลยทีเดียว มันจึงกลายเป็นเรื่องปกติที่เพลงยอดดิจิตอลดีๆ มักจะชนะรายการนี้อยู่เสมอ แม้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยขึ้นโปรโมทรายการเลยก็ตาม แต่มันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าบรรดาศิลปินผู้ชนะเหล่านั้น เป็นศิลปินเบอร์ต้นของวงการอย่างแท้จริง และเช่นเดียวกับรายการอื่นๆ รายการนี้ก็ใช้ระบบ Triple Crown นั่นคือจะไม่มีสิทธิ์ชิงถ้วยอีก หลังจากที่ชนะไปแล้ว สาม ครั้งนั่นเอง เมื่อได้รู้ถึงเกณฑ์การให้คะแนน และข้อกำหนดรวมถึงความแตกต่างในแต่ละรายการเพลงแล้ว มาดูถึงอีกสิ่งที่มีความสำคัญมากๆต่อโอกาสชนะของศิลปินแต่ละคน นั่นก็คือจังหวะเวลา แน่นอนว่าโอกาสที่ดีที่สุดของวงระดับกลางไปจนถึงเล็ก คือการเดบิวต์หรือคัมแบ็กโดยไม่ชนกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถกำหนดอะไรได้ นั่นคือตารางการฉายรายการในแต่ละสัปดาห์ ที่มีผลกระทบต่อการแจกถ้วยย้อนหลังสำหรับรายการใหญ่ๆ อย่าง Inkigayo และ Music Bank ก็จะไม่มีปัญหาในจุดนี้ เพราะในกรณีที่รายการไม่มีการออกอากาศสดในสัปดาห์นั้นๆ ก็จะมีการประกาศผู้ชนะถ้วยรางวัลในเว็บไซต์ของตัวเองอย่างแน่นอน ส่วนรายการอย่าง MCountdown และ ShowChampion ในกรณีที่สัปดาห์นั้นๆมีการฉายรายการ special ด้วยการนำการแสดงในสัปดาห์ก่อนๆมาฉายใหม่ ก็มักจะมีการเปิด pre-vote และมีการแจกถ้วยรางวัลให้ศิลปินผู้ชนะช่วงท้ายรายการ แต่ถ้ารายการงดฉายไปเลยก็จะไม่มีในส่วนตรงนี้ และสุดท้ายนั่นคือ MusicCore และ The Show ที่เมื่องดฉายรายการจะไม่มีการแจกถ้วยรางวัลใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นการพลาดโอกาสดีๆของศิลปินหลายต่อหลายคน โดยเฉพาะกับ The Show ที่ชอบงดรายการในช่วงเวลาที่สำคัญอยู่ตลอด ซึ่งก็ทำให้วงที่มีโอกาสจะชนะแน่ๆหลายวงต้องพลาดมาแล้วอย่างน่าเสียดาย จบกันไปแล้วนะครับกับรายละเอียดของรายการเพลงในแต่ละรายการ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะทำให้หลายคนเข้าใจระบบการแจกถ้วยของแต่ละรายการมากขึ้นบ้าง ซึ่งผมก็ว่านี่มันเป็นข้อมูลสำคัญที่ควรจะรู้ไว้ เพราะมันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะคาดหวังกับการคัมแบ็คครั้งนี้ ว่ามีโอกาสและความเป็นไปได้ที่จะชนะถ้วยรางวัลมากน้อยแค่ไหน แต่จำไว้นะครับ การชนะถ้วยรางวัลไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การที่พวกเขามีความสุข ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่อง ได้รับการดูแลที่เหมาะสม และเอาชนะใจพวกคุณได้ต่างหาก คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาและเธออย่างแท้จริง